สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 22 ธันวาคม 2566 วันนี้เป็นศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพระหว่างแมนซิตี้พบกับฟูมิเนนเซ่เตะกันที่สนามคิงอับดุลลาสปอร์ตซิตี้นะครับเวลาตี 1แมนซิตี้รอบที่แล้วเอาชนะอุราวะเรดได้ไม่ยากนักนะครับ เพราะพวกเขาเนี่ยทำได้ 3 ประตูในช่วงครึ่งหลังและชนะไป 3-0 ได้ประตูจากมาริอุสฮอยบาเทนที่ทำเข้าประตูตัวเอง โควาซิตแล้วก็บาเดโรซิวานะครับยิงกันคนละลูก ส่วนฝั่งฟูมิเนนเซ่ที่ 7 สัปดาห์ก่อนสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ลิเบอร์ตาดอเรสเป็นหนแรกในรอบ 121 ปีของสโมสร รอบที่แล้วเอาชนะอัลอาลีมา 2-0 ที่ 2 ทีมเนี่ยช่วง 70 นาทีแรกเล่นกันแบบระมัดระวังกระทั่ง 20 นาทีสุดท้ายเป็นฟูมิเนนเซ่นะครับที่มาได้ประตูขึ้นนำจากจอห์นอาริยัสและจอห์นเคนเนดีนัดนี้น่าจะตั้งใจเต็มที่เพื่อโค่นยักษ์ใหญ่ยุโรปนะครับที่ฟอร์มกำลังแกว่งในลีกก่อนหน้าจะมาทำศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพพวกเขาเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวใน 6 นัดนะครับยังไงก็ตามเนี่ยในแง่ของคุณภาพการเล่นแมนซิตี้ยังดูดีกว่าน่าจะเบียดชนะไปได้นะครับเกมนี้ผมก็เลยคิดว่าฟันธงครับจัดไปที่แมนซิตี้คู่ต่อมาก็ยังอยู่กับศึกกัลโชเซเรียอาอิตาลีกันเหมือนเคยนะครับเป็นซาแลนิตาน่าพบกับเอซีมิลานเตะกันที่สนามสตาดิโอเอเลซี่นะครับเวลาตี 2:45 นาทีเจ้าบ้านซาแลนิตาน่าผลงานในบ้าน 5 เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยก็คว้าชัยไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับจมเป็นบ๊วยของตารางขณะที่ทีมเยือนเอซีมิลานผลงานนอกบ้านของพวกเขาช่วงหลังไม่ดีเท่าไหร่นะครับไม่ชนะใครมา 3 นัดติดต่อกันเรทราคาเปิดมาให้ทัพปีศาจแดงดำเนี่ยเป็นฝ่ายบุกมาต่อลูกควบลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่านะครับโดยเกมนี้มองว่ามิลานมีภาษีที่ดีกว่าน่าจะบุกมาบดเอาชนะได้อย่างแน่นอนแต่ราคานี้เนี่ยผมมองว่ามันแพงไปหน่อยนะครับคิดว่าจะชนะแค่เฉือนเท่านั้นดังนั้นในมุมมองนักลงทุนแนะนำว่าอยู่รองดีที่สุดนะครับมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าฟันธงครับเกมนี้รองไปที่ซาแลนิตาน่ามาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเตะกันที่สนามวิลล่าปาร์คเวลาตี 3บอกได้เลยว่างานนี้เจ้าบ้านแอสตันวิลล่ามาแน่นะครับเพราะพวกเขาเนี่ยกำลังเข้มเต็มพิกัดหลังกำชัยมา 7 จาก 9 เกมลีกที่ผ่านมาและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นไปกว่า 18 ประตูเลยทีเดียวนะครับยิ่งได้เล่นในบ้านของตัวเองยิ่งเพิ่มดีกรีความโหดขึ้นเป็นเท่าตัวไม่แปลกนะครับที่พวกเขาเนี่ยจะร่วมศึกชิงบัลลังก์จ่าฝูงกับอีก 4 ตัวตึงส่วนทางกับทางเชฟฟิลด์นะครับที่ฟอร์มกากเกินแกงนะครับหลังแพ้มาถึง 4 จาก 5 เกมท้ายในลีกแล้วก็โดนทะลวงแนวรับยับเยินไปกว่า 12 ประตูอีกด้วยแถมมีถึง 3 นัดนะครับที่ยิงใครไม่ได้เชื่อว่าสภาพนี้ยังไงก็รอดยากเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมทั้งสองฝ่ายเนี่ยผมแนะนำอยู่ต่อรอรับทัพสบายใจสุดนะครับฟันธงครับจัดไปสิงห์ผงาดป่านหน้าเค้กและถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับก่อนจากกันวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูบอลชัดระดับ HD ฟรีที่นี่ที่เดียวต้องดูบอลฮอตเว็บดูบอลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้คลิกเลยดูบอลฮอต